สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทวิเคราะห์จาก TopicThailand หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2568 พบกับผมภานุภพยุทธกิจ วันนี้เป็นกระแสใหญ่ที่สังคมออนไลน์ให้ความสนใจมาก ก็คือประเด็นการปะทะคารมกันทางโซเชียลระหว่างกันจอมพลังและไอซ์รัชนก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ คุณผู้ชมสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสังคมไทยก็ตกอยู่ในกระแสความสนใจครั้งใหญ่จากการปะทะคารมผ่านสังคมออนไลน์ ระหว่างนายกรรณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง นักกิจกรรมช่วยเหลือสังคมชื่อดัง และนางสาวรัชนกศรีนอก สสกรุงเทพพรรคประชาชน ประเด็นนี้เริ่มต้นจากการเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ได้ขยายวงกลายเป็นข้อสงสัยเรื่องความโปร่งใสของเงินบริจาคในมูลนิธิ และก็การถูกดึงเข้าสู่สนามการเมืองอย่างเต็มตัว การปะทะคารมกันครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องส่วนตัว แต่เป็นภาพสะท้อนของการเมืองเชิงซ้อน ที่เชื่อมโยงระหว่างปัญหาประชาชน ภาครัฐ และอำนาจภาคประชาชน จุดเริ่มต้นเกิดจากวิกฤตสแกมเมอร์กับการขอความช่วยเหลือที่ผิดฝาผิดตัว ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่ใช้ในพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในการก่อเหตุอาชญากรรมสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาล โดยมีข้อมูลสถิติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เคยเปิดเผยว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมา มูลค่าความเสียหายจากเหตุอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุ่งสูงถึงหลายพันล้านบาท การปะทะเริ่มต้นเมื่อนางสาวรัชนก สสพรรคประชาชนได้โพสต์ข้อความถึงกันจอมพลัง เชิงตัดพ้อรัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และขอให้ใช้บารมีส่วนตัว ช่วยประสานงานกับนายกรัฐมนตรีก็คือนายอนุทินชาญวีรกุล และรองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เพื่อเร่งแก้ปัญหาดังกล่าว การตีความเชิงวิเคราะห์ การที่สสพรรคฝ่ายค้านขอให้ประชาชนทั่วไปที่มีชื่อเสียงเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในระดับประเทศที่รัฐบาลควรเป็นผู้รับผิดชอบ สะท้อนให้เห็นถึง 1. ความไม่ไว้วางใจในกลไกของรัฐ เป็นการส่งสัญญาณถึงประชาชนว่าช่องทางปกติทางการเมืองหรือรัฐบาลอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน 2. การใช้อินฟลูเอนเซอร์เป็นเครื่องมือทางการเมือง การดึงบุคคลนอกระบบการเมืองเข้ามาเป็นคู่เทียบกับฝ่ายรัฐบาล อาจจะเป็นกลยุทธ์ในการเบี่ยงความสนใจหรือสร้างภาพลักษณ์ว่าตนเองพยายามทุกวิถีทางในการที่จะช่วยเหลือเพื่อประชาชน การโต้กลับและข้อสงสัยเรื่องความโปร่งใสของเงินบริจาค กันจอมพลังได้ตอบโต้กลับอย่างรุนแรงโดยระบุว่าตนเองยินดีช่วยแต่ขอให้ฝ่ายการเมืองทำจริงจังอย่าเอาแต่พูดและกล่าวหาว่าสสพรรคประชาชนเพียงต้องการเบี่ยงประเด็นมาร้อนขึ้นอีกเมื่อนางสาวรัชนกและผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางกลุ่มได้ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของเงินบริจาคที่กันจอมพลังรับมาเพื่อใช้ในกิจกรรมช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะภารกิจที่ชายแดนซึ่งกันจอมพลังเคยกล่าวอ้างว่ามีการใช้เงินไปแล้วกว่า100ล้านบาทในการสนับสนุนภารกิจชายแดนหลักฐานทางกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์ ในด้านกฎหมายการบริจาค โดยหลักการทางกฎหมายแล้วมูลนิธิหรือองค์กรการกุศลที่ได้รับเงินบริจาคจากสาธารณะมีหน้าที่ต้องเปิดเผยบัญชีรายรับรายจ่ายให้กับสาธารณะตรวจสอบได้ตามพรบส่งเสริมการดำเนินการขององค์กรพัฒนาเอกชนและองค์การสาธารณประโยชน์หรือตามข้อบังคับของมูลนิธิ คำตอบของกันจอมพลังกันจอมพลังได้ออกมายืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ถูกนำไปใช้ส่วนตัวและไม่มีอำนาจอนุมัติเบิกจ่ายเองแต่เป็นหน้าที่ของฝ่ายบัญชีและจะมีการเปิดเผย statement ของธนาคารเพื่อชี้แจงยอดบริจาคทั้งหมด การเปิดเผยเอกสารทางการเงินจึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นในกรณีนี้นะครับ ผลกระทบทางสังคมและการเมือง 1. การเมืองภาคประชาชนกับรัฐ กรณีนี้ตอกย้ำถึงช่องว่างและความคาดหวังของประชาชนต่อการทำงานของรัฐบาลเมื่อรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วภาคประชาชนหรืออินฟลูเอนเซอร์จึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ อย่างไรก็ตามเมื่อประชาชนมีบทบาทเทียบเท่ากับรัฐ การตรวจสอบก็ต้องเข้มข้นขึ้นตามไปด้วย 2. ความเสี่ยงของการปั่นกระแสและวาทกรรม มีการโต้ตอบที่กล่าวถึงการเมืองสกปรกและการยกเลิกงานมูลค่า 600,000 บาทของกันจอมพลังซึ่งเป็นองค์ประกอบที่กระตุ้นอารมณ์และสร้างความแตกแยกในสังคม การใช้ข้อมูลที่ยังไม่เป็นทางการโจมตีกันบนโลกโซเชียลอาจบดบังประเด็นปัญหาหลักก็คือสแกมเมอร์ 3. การขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ จนมาถึงปัจจุบันนี้ 18 ตุลาคมทั้งสองฝ่ายยังคงโต้ตอบด้วยวาทกรรมเป็นหลัก ข้อมูลตัวเลขเช่นยอดบริจาครายจ่ายจริง หลักฐานความเสียหายที่รัฐบาลทำล่าช้ายังคงต้องรอการเปิดเผยอย่างเป็นทางการซึ่งทำให้สาธารณะยังไม่สามารถตัดสินข้อเท็จจริงได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือนักกิจกรรมภาคประชาชนเมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่สาธารณะและมีอิทธิพลต่อความคิดความเห็นของผู้คนจำนวนมากความรับผิดชอบและความโปร่งใสย่อมเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กรณีของกันจอมพลังปะทะกับไอซ์รัชนกเป็นบทเรียนสำคัญว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนรวดเร็ว การเรียกร้องความโปร่งใสต้องมาพร้อมกับการพิสูจน์หลักฐานที่เชื่อถือได้ เช่นเอกสารทางกฎหมายและ statement ธนาคาร และทุกฝ่ายควรกลับไปโฟกัสที่การแก้ปัญหาหลักของประชาชน ก็คือการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ที่ยังคงสร้างความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอย่างไรก็ตามเราเองก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ช่วยกันแสดงข้อเท็จจริงทั้งหมดจากข้อสงสัยของสังคมออกมาให้ได้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถรับฟังบทวิเคราะห์ทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจ หัวข้อประเทศไทยที่คนไทยต้องรู้ได้ที่ TopicThailand โดยสามารถกดติดตามเอาไว้และกดถูกใจเพื่อสนับสนุนเรานะครับ นอกจากนี้ทุกคนก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ topicrecentthailand.com ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ